สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับพอดีพี่ที่ติดตามผมอยู่ในช่องบ้านสวนลุงติ่งพัทลุงนะครับ อาอยากจะได้วัตถุมงคลไปใช้นะครับก็เลยแบ่งๆกันไปนะครับ ก็จะเป็นของสายพัทลุงนะครับก็มีหลวงพ่อดำวัดหัวหมอนนะครับอันนี้เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเหรียญเลื่อนนะครับ นี้นะ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะแพ็คนะครับ แล้วก็มีเหรียญรุ่นแรกของอาจารย์ท่านมหาจรูญนะครับ เนี่ยนะครับเป็นรุ่นแรกนะ เนี่ยนะครับ ก็มีหลวงพ่อดำอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับเป็นกิ่งนะ รุ่นแรกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ซีลเก็บไว้สภาพยังไม่ผ่านการใช้นะครับ มีเหรียญนี้เท่านั้นนะครับที่ผ่านการใช้มาแล้วแล้วก็อาจจะ เปิดไปนิดหน่อยนะครับแต่ก็หายากนะที่เป็นกระไหลเงินนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะแถม เหรียญที่ผมเก็บมาสิบเจ็ดปีนะครับตั้งแต่ปีสี่เก้าห้าศูนย์นะครับก็เป็น พระปิดตาพังพะกาฬนะครับเนี่ยนะฮะ กระไหล นะครับแล้วก็เป็นลงยาสีดำนะครับสร้างแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เนี่ยนะครับตามหนังสือเล่มนี้เลยนะ นะครับ อ่าเนี่ยนะฮะ ลงยาดำนะ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เข้าไปบูชานี่แถมพี่เข้าไปนะอันนี้ผมจะให้เฉพาะคนที่แบบเออรู้จักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาไปใช้นะเพราะเพราะพิธีการดีมากๆแล้วก็ ปีนี้ องค์พังพะกาฬกลับมาแบบมีคนอยากใช้เยอะเห็นไหมครับมีราหูล้อมรอบนะครับอยู่ที่องค์พ่อแล้วก็องค์พ่อมีนาคเจ็ดเศียรด้วยนะพิมพ์นี้ก็จะหายากหน่อยนะหลังก็เป็นพระบรมธาตุมีกงจักรแล้วก็มีสิบสองนักษัตริย์ นะครับวงเวียนอยู่ทำให้แก้ดวงแก้ทุกอย่างนะฮะทุกราศีเลยนะครับ แบบนี้นะ ก็เดี๋ยว จะให้พี่เขาไปด้วยนะอันนี้แถมนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ คุยกับพี่เขาเรียบร้อยนะครับสามชิ้นพี่เขาก็ สนใจนะ คือเบอร์ผมใน ที่ช่องนะผมไม่เคยให้ใครไว้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ่ายแต่ละชิ้นเนี่ยผมก็จะมีบางทีอย่างละชิ้นอย่างพวกเนี้ยผมมีอย่างละชิ้นแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีเยอะนะ ก็แต่ถ้าขอแบ่งมาถ้าเกิดว่าผมโอเคผมก็จะแบ่งไปนะ นะครับถ้าพอแบ่งได้อะไรเงี้ยนะฮะก็ไม่ได้หวงอะไรนะครับถ้าคุยกันแล้วก็ถูกคอก็แบ่งแบ่งกันไปนะครับนะ เนี่ยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวจะแพ็คแล้วก็ไปส่งกันนะครับ ห่อทิชชู่สักนิดนะฮะเดี๋ยวพัน bubble ทุกชิ้นเลยนะครับเพื่อกันกระแทกนะครับป้องกันความเสียหายนะแต่อันนี้เป็นโลหะ ทั้งหมดนะครับก็จะป้องกันง่ายหน่อยเดี๋ยว bubble จะช่วยทำให้กล่องไม่แตกนะครับเพราะเป็นกล่องเดิมทั้งหมดเก็บพระที่มีกล่องเดิมๆเนี่ย ก็ดีนะครับจะได้เก็บไปนานๆแล้วก็มีข้อมูลให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปห่อ bubble กันครับนะเอาให้แข็งแรงแล้วก็กันกระแทกนะครับ ห่อเรียบร้อยนะครับใส่กล่องนะจะได้กันกระแทกด้วยกล่องด้วยนะครับเนี่ยจะป้องกันได้ทั้งหมดเลยนะ เดินทางปลอดภัยนะครับแบบนี้โอเค แพ็คเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปส่งกันครับไปไปรษณีย์กันครับวันนี้น่าจะเปิดครึ่งวันนะวันอาทิตย์ครับผม รอรับนะครับ